ครับเรื่องที่เราจะพูดวันนี้นะครับผมตื่นเต้นหน่อยครับ ว้าว เรื่องที่เราจะพูดกันวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึง AI Image Generator บวก VFX Workflow นะครับ หลายๆ คนเนี่ยในที่นี้เนี่ยทุกคนใช้ AI กันหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมใช้ใช้ AI ทำอะไรบ้างครับ
อ่า generate ภาพครับ
ใช้ AI ทำอะไรบ้างครับ
Storyboard
Storyboard ครับ ใช้อะไรบ้างครับ
ปัญหาชีวิตประจำวัน
ครับผม
วันนี้กินอะไรดี
วันนี้เราจะมาใช้ AI กับปัญหาชีวิตการทำงานแทนนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมจะมาพูดเป็นไอเดียแล้วกัน ไม่ได้มาสอนว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ ซึ่งแต่ละปัญหามันต้องถูกแก้ไขต่างกันนะครับ แต่ว่าผมจะมานำเสนอ workflow คร่าวๆนะครับผม AI Image Generator อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า AI คืออะไรนะครับ ก็คือว่าเรามีภาพใช่ไหม หรือว่าเรามี prompt เนี่ยเราก็ไป generate เป็นภาพได้ ซึ่งทีนี้เนี่ยในทาง VFX เนี่ยเราต้องการเอาไปใช้ในหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ประเด็น ประเด็นแรกที่ผมจะใช้เนี่ยคือการทำ de-age ซึ่งในงาน bloodsong ของเราเนี่ยจะต้องมีการลดอายุตัวแสดงจากอายุ สามสิบ เป็น สิบสาม นะครับผม ซึ่งการลดอายุเนี่ยก็คือถ้าเป็นในเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับผมเปิดมาก็คืออันนี้ประวัติของ de-age ซึ่งอย่างเรื่องแรกก็คือเบนจามินบัตตันนะครับก็คือเขาใช้ track ที่หน้าแล้วก็ทำเป็น ทรี ดี ขึ้นมาอะไรครับ หลังๆ เริ่มมีเทคนิคเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งเทคนิคที่ผมจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยก็คือการใช้ AI Image Generator เนี่ยแหละ ซึ่งมันจะทำให้ผมพูดเลยว่าขั้นตอนนี้เป็นฟรีศูนย์บาทนะครับ โปรแกรมทุกอย่างที่ผมใช้คือฟรีหมดเลยนะครับผม อย่างแรก เรามาดูกันก่อนฟุตแรกนะครับที่ผมจะหยิบมาใช้ก็คือฟุตนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ถูก mark ไว้ว่าเอออยากลดหน้านางเอกให้ดูเด็กลงนะครับ ซึ่งเขาจะเห็นว่าเออเขาตอนนี้เขาอายุ สามสิบ นะครับ แล้วผมนะครับก็ได้ใช้ AI ตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของ AI ตัวนี้มันคือ Stable Diffusion นะครับ มันจะแตกต่างจาก AI สร้างภาพอะไรพวกนี้ มันจะเป็น AI ที่ใช้ prompt แล้วก็ดัดแปลงภาพที่เราส่งเข้าไปให้นะครับผม ซึ่งจริง ๆ อันนี้เป็นแบบเว็บเราไม่ต้องติดตั้งเอง แต่ถ้าเกิดว่าติดตั้งเองเนี่ยมันก็จะใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์ ซึ่งอันนี้ผมได้ใส่ prompt เข้าไปแล้วนะครับ ก็ผมก็ใส่ไปว่าให้เป็นให้ดูเด็กลง พอเราใส่ prompt เข้าไปแล้วเนี่ย ผมก็จะทำภาพเอาภาพเนี่ยเข้าไปใส่ในโปรแกรมที่ชื่อว่า F S Y N นะครับผม โดยโปรแกรม F S Y N เนี่ยทำงานโดยที่มันจะใช้ image sequence นะครับไป match กับ keyframe ที่เราหยิบมา อย่าง keyframe ที่ผมหยิบมาเนี่ยก็คือตรงจุดนี้เนี่ยมันคือเฟรมที่ เจ็ดสิบเอ็ดนี่ครับ แล้วผมก็ไปดูไปทำให้ตัว footage เนี่ยเป็น image sequence นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกที่ keyframe นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เราไปที่ตัว AI image ที่เราทำมานะครับ อย่างอันนี้ผมมาหยิบอันนี้มาปุ๊บ แล้วผมก็ จะใช้ ปุ๊บ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่า reference มันคือเฟรมที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อเฟรมให้มันเป็น key frame เดียวกันก็คือ key frame ที่ เจ็ดสิบเอ็ด หลังจากนั้นผมก็ทำการกด sync มันก็จะทำการสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็น output เป็น image sequence ให้อย่างนี้ นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยพอผมได้ image sequence ไปแล้ว เราจะมาดูกันว่าตัวนี้คือ footage แรกนะครับผม แล้วพอเราเข้าไปใส่ใน fsync เนี่ยจะเห็นว่ามันมีปัญหาตรงตรงไหนครับ
หน้านางเอก
ถูกต้องครับผม มีปัญหาตรงหน้านางเอกครับผม ปากมันไม่น่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ หลักการที่เราจะทำก็คือเราจะมา track ที่หน้านางเอกครับ อย่างถ้าใน DaVinci Resolve เวอร์ชันฟรีเนี่ยมันก็สามารถ track ได้คร่าวๆแล้วนะครับ อ่าผมอาจจะใช้ track วงกลมอย่างนี้ครับ แล้วผมก็โอเคเลือกไปที่หน้านางเอก หลังจากนั้นผมก็มาที่ตัว track ตัวนี้ครับ แล้วผมก็ทำการ track มาเลยครับ พอเรา track อะไรเสร็จแล้วเนี่ย อย่างวิธีที่ผม track เนี่ยก็คือผมใช้การ track ให้เป็นอย่างนี้ครับ นี่คือภาพตัว AI ที่เอามาก็คือเราจะใช้แค่ตรงผิว ตรงจมูกตรงอะไรพวกนี้ ส่วนปากกับตาเนี่ยเราต้องการให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด เราก็เลยจะใช้ footage เดิม พอ track ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ เรามาดูผลลัพธ์นะครับ ก็คือ อันนี้คือ footage แรกครับ และนี่คือตอนที่ทำ de-age แล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้ ซึ่งดวงตากับปากก็ยังเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม จะเห็นได้ว่าเอออาจจะมี noise ที่ถ่ายมา เราก็อาจจะไปใส่ effect denoise ได้นะครับ แต่ว่าใน DaVinci เนี่ย effect denoise ต้องเป็นแบบซื้อนะครับ หลังจากที่เราทำ de-age ไปแล้วเนี่ย เราจะมาทำความเข้าใจกับ AI อีกตัวหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็น AI ของ Photoshop เทคนิคต่อไปก็คือ Object Placement นะครับผม อย่างผมมีช็อตนี้มานะครับ แล้วผมได้คอมเมนต์ สมมุติว่าผมได้คอมเมนต์ว่าโอเค ไปเพิ่มถังขยะมาตรงนี้ ไปเพิ่มถังขยะมาตรงนี้ทำให้ดูมีขยะเยอะขึ้น ผมก็จะเข้าไปใช้ AI ของ Photoshop เนี่ยครับ แล้วผมก็ generate ออกมา อย่างตอนแรกผมอ่ะโอเค generate ถังขยะมาอย่างนี้ ผมก็เลือกได้ว่าอยากได้ถังขยะแบบไหน สมมติผมเลือกแบบนี้ ต่อมาผมก็มา select ตรงนี้นะครับผม แล้วผมก็มาเลือกถังขยะนะผมเลือกผมเลือกแบบนี้แล้วกัน อย่างนี้ผมเติมล้อรถไปให้หน่อย ซึ่งพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นภาพเดียวเนี่ย เราจะ export ไปเป็นแบบนี้ export ไปเป็น พี เอ็น จี พอเป็นภาพเดียวเนี่ย เราสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย ก็คือการ match camera นะครับ จะเห็นได้ว่าโอเคเนี่ยมันมีการเคลื่อนกล้องใช่ไหม ถ้าเอาไปแปะเฉยๆมันอาจจะไม่ได้ เราก็เลยอาจจะต้องเอาเข้าไป track นะครับ ซึ่งผมจะใช้ตัว DaVinci เหมือนเดิมนะ จริงๆ โปรแกรม VFX ทุกตัวเนี่ยสามารถ track ได้หมดนะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่าง DaVinci เพราะว่าเป็น option ที่ฟรีนะครับ จะใช้ตัว Planar Tracker นะครับ สมมตินี้คือ Object ใช่ไหมฮะ ถ้าจะถ้าเราดูก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือเราเอาช็อตนั้นไปใช้แต่ว่ามันลอยนะครับผม ซึ่ง reference shot ก็คือช็อตแรกถูกไหมฮะ ทีนี้เราอาจจะมาเข้า composition นะครับ แล้ว เราก็อาจจะสร้าง track Planar Tracker นะครับจากนั้นอันนี้คือฟุตแรกนะครับ จากนั้นก็อาจจะเลือกจุดที่คุณมองว่ามันมั่นคงนะครับ อย่างผมจะเลือกตรงส่วนข้างบนตรงนี้แล้วกัน เป็นส่วนที่นางเอกไม่เดินผ่าน โอเค แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นโครงสร้างนะ มันก็จะแน่นกว่าครับ จากนั้นผมก็เซต แล้วผมก็ไปครับ ไม่ไป ปุ๊บ เสร็จละ พอเรา track เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะโอเค นะฮะ เราก็เอา footage ที่เราจะใช้เนี่ยใส่เข้ามานะครับ ไปที่ track ครับ แล้วก็ไปที่ corner pin ต้องกลับไปที่ reference frame นะครับ ก็คือเฟรมที่หนึ่งตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ลาก จากนั้นพอเราได้แล้วเนี่ย จะมาดูว่าโอเค เห็นไหมฮะ ง่ายๆแค่นี้ ต่อมาสมมุติว่าผู้กำกับบอกว่า เอ้ยช็อตแคบไปขอกว้างขึ้น แต่แบบว่าเราบังเอิญไม่ได้ทำ ทรี ดี ตรงส่วนนี้หรือส่วนนี้มาอะไรประมาณนี้ เราก็สามารถใช้ Photoshop ในการให้ AI ขยายฉากทั้งหมดตรงส่วนนี้ให้ แล้วก็เลือกนะว่าจะเอาอันไหน อย่างผมผมเลือกอันนี้แล้วผมก็มาที่ตัวนี้ใช้เทคนิคเดิมครับ ก็คือการ track นั่นแหละ แต่ว่าผมจะมาให้ทำให้ดูมาเปิดให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็คือเราได้เซตที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งจริงๆตอนนี้ track ยังไม่แม่นยำ ถ้าเราทำมาเนี่ยเราก็จะเห็นคร่าวๆแล้วว่าโอเคเนี่ยเซตใหญ่ๆเป็นยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราอธิบายให้ฟังเป็นไอเดียประมาณ สาม อย่างว่าเออเราจะทำอะไรได้บ้างกับตัว AI นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมี AI เยอะมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอันที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัว Fusion ของ DaVinci ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค เรามากลับมาที่ตัวตัวนี้เพื่อเป็นการสรุปนะครับ ก็คือ Ai Image Generator Workflow นะครับ ผมจะที่ผมมาพูดนี่เป็นไอเดีย อย่างแรกก็คือเราหา Footage Identify ก่อนว่าเราจะใช้ Footage ไหนในการไป generate AI นะครับผม จากนั้นเราก็อาจจะหยิบมาสักสักเฟรมหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า input นะครับ เราจะ in เอา input เนี่ยบวกกับ prompt ที่เราคิดมานะครับ จากนั้นก็เอาทั้งหมดเนี่ยไปหา Ai image generator จากนั้นเนี่ยจะได้ footage ตัวนี้มาเนี่ยเป็นรูปที่เราแต่งแล้วนะครับ รูปที่เราแต่งแล้วผมอาจจะใส่อ่าได้รูปอ่าได้รูป AI มาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปคิดอยู่ว่าถ้าเราจะ de-age เนี่ยเราใช้ fsync นะฮะ แต่ถ้าเราจะวาง object เนี่ยเราอาจจะใช้ tracking ซึ่งจริงๆเราอาจจะใช้การเทคนิค projection ก็ได้นะครับผมสามารถ projection ได้ แต่ว่าผมยังไม่ได้นำเสนอเพราะว่าเรื่องมันยาวมาก หลังจากนั้นมันก็จะได้เป็นวิดีโอ output ออกมาในแบบที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วครับผม ไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะใช้ AI ในงานของคุณนะครับเผื่อมันจะเร่ง speed การทำงานของคุณได้เร็วขึ้นนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบขอบคุณครับ